เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถ Toyota Revo นะคะ มารีวิวให้สำหรับคนที่ อยากได้และกำลังมองหารถ Toyota Revo ปี สองพันสิบ แปด นะคะ คันนี้นะเป็นตัว สองจุดสี่ จี นะคะ แล้วก็ตัว cab Prerunner เกียร์ออโต้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะคันนี้นะคะไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะคะ ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะคะเป็นตัว cab นะคะราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอฟ ซี คนไหนอยากได้ เอฟ ซี คนไหนต้องการรอคอยนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินสภาพสวยๆเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ได้ไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟ daytime running นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ใส่กรอบโครเมียมมาสวยงามนะคะ แล้วก็ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นของเดิมสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ได้รถสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขับง่ายสะดวกสบายแถมยังไมล์น้อยนะคะ คันนี้สภาพสวยมากนะคะ สภาพเดิมโรงงาน สภาพเดิมป้ายแดงทั้งหมดนะคะสำหรับคนไหนที่อยากได้นะคะ แบบว่ารถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ของแท้เดิมๆจากโรงงานไม่มีอะไรตกแต่งดัดแปลงมาเลยนะคะ คันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันอีกทีหนึ่งนะคะ สวยทั้งหมดเลยนะคะ สวยเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เดิม มันจะเป็นไฟหน้านะคะ หรือว่าแม็กนะคะ เป็นแม็กอัลลอยนะคะนี่เป็นแม็กอัลลอยของโรงงานเดิมๆ standard เลยนะคะได้ยางปี สองพันสิบแปด นะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะ แล้วก็ใต้ซุ้มล้อนะคะน็อตทุกตัวต่างๆนะคะ เป็นของเดิมของแท้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อข้างประตูนะคะ สัญลักษณ์ไฮลักซ์นะคะ มีชัดเจนครบถ้วนนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า ฟิล์มนะคะ ฟิล์มนะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีฟิล์มแล้วนะคะ สี่สิบ รอบคันนะคะ แล้วก็ที่เปิดท้ายโครเมียม สภาพรถบอดี้ต่างๆนะคะ ของเดิมทั้งหมด เอฟ ซี คนไหนที่รอคอยอยู่นะคะ ห้ามพลาดนะคะ ใครที่อยากออกรถฟรีดาวน์ชั่วโมงนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าจัดมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะ อ่ะคันนี้ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะฟรีดาวน์นะ ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะฟรีดาวน์นะคะ สภาพสวยๆเกรด A แบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายนี่เป็นแบบหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้นะคะ กันชนท้ายนะคะ พร้อมใช้งานพร้อมใช้งานได้ปกติ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะได้ในส่วนของกล้องถอยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัว G เนาะ ในส่วนของกล้องถอยเรียบร้อย นี่โลโก้ชัดเจน ลูกค้าคนไหนอยากได้รถสวยๆเกรด A แบบนี้นะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามานะคะ ที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานนะคะ แล้วอยากได้รถเกรด A รถที่คัดคุณภาพนะคะ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆโรงงานนะคะ จะเป็นโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งหมดนะคะ รอยอะไหล่เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ของเดิม เดี๋ยวไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันเลย นะ สภาพภายในเห็นไหมคะ สภาพค่อนข้างใหม่ระกริบมากๆเลย นี่คือเปิดมากลิ่นหอมยังมีอยู่เลยนะคะ กลิ่นหอมยังมีอยู่เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะ สภาพแคปนะคะ เปิดออกมานะคะ อยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ โครงสร้างหัวเก๋งนะคะเสา A เสา B ของเดิมทั้งหมดนะคะ รถที่นี่นะคะ ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยมีจมน้ำแน่นอนนะคะ ในส่วนของ เบาะนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะผ้าโรงงานนะคะ เบาะผ้าโรงงาน สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพไม่ช้ำเลยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะ ได้รถปี สองพันสิบแปด ไมล์วิ่ง แปดหมื่น เองนะคะ ไมล์วิ่ง แปดหมื่น เองนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มีนะคะ paddle shift ให้ด้วยนะคะ มี paddle shift ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว G ได้แอร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ มีปุ่ม power mode นะคะ eco mode ให้ครบเลย ฟังก์ชันนะคะ ให้มาเยอะอยู่นะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นตัว cab ออโต้นะคะ เหลือน้อยแล้วนะคะ เหลือน้อยแล้วนะ ใครอยากได้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าเลย ขายดีนะคะ เป็นอันดับต้นๆของเพชรยนต์เลย นะคะ เอฟ ซี คนไหนที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วชื่นชอบในส่วนของรถที่เพชรยนต์ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิว ก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็ add ไลน์นะคะ หรือดู อ่า เฟซบุ๊ก ก็ได้นะคะ หรือเพจนะคะจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอนะคะ ก็ติดตามน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ขนาดเครื่อง สองจุดสี่ ตัว G นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลจะเป็นยังไง มาดูสภาพห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพห้องเครื่องยนต์นะคะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ต่างๆนะคะ น็อตอะไหล่นะคะ ตรงนี้นะคะ เจ้าของเดิมติดตั้ง ตัวกระบอกโช้คของฝากระโปรงนะคะ มาให้นะคะ เปิดขึ้นมาลูกค้าไม่ต้องใช้แรงนะคะ ในการยกฝากระโปรงเลยนะคะ แค่แกะตรงนี้ปุ๊บนะคะ ก็จะเด้งขึ้นเองอัตโนมัติเลย เพราะว่าใส่กระบอกโช้คไฮดรอลิกมานะคะ ในส่วนของ คานด้านหน้านะคะ ก็เป็นของเดิมทั้งหมดนะคะ คานเสา A เสา B นะคะ ดูกันชัดๆเลยว่ารถไม่มีรอยแกะนะคะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยคายนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ ก็อยู่ที่เดิมนะ อยู่ที่เดิม นะคะ แบตเตอรี่ของเดิมแท้ทั้งหมด นะคะ น็อต นะคะ รอยสีแต้มมาร์ค เครื่องยนต์แห้ง ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง นะคะ อะไหล่เดิมทั้งหมดของแท้โรงงานทั้งหมดเลยนะ ดูกันชัดๆ ไมล์แปดหมื่นถือว่าวิ่งน้อยนะคะ ไมล์แปดหมื่น แปดหมื่นนะคะ วิ่งน้อยมากๆเลย อ่ะ อันนี้ก็คือรายละเอียดคร่าวๆนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนอยากจะมาชมรถตัวจริง หรืออยากจะซื้อผ่านออนไลน์นะคะ การจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดน้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Toyota Revo นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์วิ่ง แปดหมื่น ตัว สองจุดสี่ จี นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ